สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งหญ้าหวานอิสราเอลนะครับผมสิแนะนำหญ้าหวานอิสราเอลมื้อนี้นี่คือลักษณะของท่อนพันธุ์นะครับ ท่อนพันธุ์ที่ได้ไปตัดมานะครับเพื่อที่จะนำมาขยายพันธุ์นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของหญ้าหวานอิสราเอลนะครับเพิ่นสิเป็นข้อที่ๆแบบนี้แหละครับ นี่คือต้น ของเขาเพิ่นแล้วเนาะครับที่ตัดมาแล้ว อันนี้คือลักษณะของโคนต้นเนาะนี่ ผมแยกออกมาให้เบิ่งนะครับโคนต้นกับต้นกลางๆนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ตรงปลายนะครับ ตรงนี้เป็นโคนต้นรากก็สิบ่หลายเนาะครับ รากเพิ่นก็บ่ค่อยมีปานใดในโคนต้นแต่ว่า ท่อนปลายนี่จะรากเพิ่นสิออกเยอะนะครับนี่มีทั้งรากสีน้ำตาลรากสีขาว พร้อมที่จะนำไปปลูกได้เลยนะครับเอาไปเสียบไว้หลุมละ หนึ่งต้นก็ได้หรือว่าสองต้นก็ได้นะถ้ามั่นใจว่ามันจะแตกเยอะนี่ผมส่วนมากผมที่ลงมาเนี่ยครับผมที่ปลูกลงไปในดินเนี่ยผมใส่ ท่อนพันธุ์นี่ท่อนเดียวนะครับท่อนพันธุ์ท่อนเดียว ก็แตกออกเยอะนะครับ เป็นสิบ สิบกว่าต้นนะครับอันนี้คือลักษณะโคนต้นจะเป็น ลักษณะสีน้ำตาลเข้มนะครับ หมายความว่ามันจะอาจจะ มีอายุมากแล้วนะครับ เวลาปลูกจริงๆนี่สู้ ท่อนปลายไม่ได้นะครับนี่คือลักษณะ ที่ผมไปปลูกแล้วนะครับ เอาไปเสียบลงดินแล้ว ท่อนเดียวนะครับ ลักษณะท่อนเดียว แตกออกมาเป็นพุ่มเป็นกอแบบนี้นะครับ ปลูกข้างๆกับต้นพยุงไหหลำเนี่ยครับ พยุงไหหลำก็กำลังขึ้น อันนี้หญ้าหวานอิสราเอลนะครับนี่ก็ ท่อนพันท่อนเดียวนะครับ แตกกอออกมาเยอะ นะครับ ปลูกไว้ข้างต้นพยุง นี่คืออันนี้ก็ปลูกไล่ๆกันนะครับ ประมาณเดือนเศษๆนะครับ อันนี้ก็สองเดือนกว่านะครับสองเดือนกว่าๆลักษณะทรงพุ่ม หญ้าหวานอิสราเอลนี่ บางคนก็บอกว่ามีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางคนก็บอกว่า ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะข้อมูล ศึกษาได้ทาง YouTube ทางอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับในลักษณะใบของเขาจะเป็นลักษณะ ใบใหญ่ๆนุ่มๆแบบนี้นะครับ อืมอาจจะเป็นที่ถูกคอ งัวควายเนาะครับงัวควายกินแล้วอาจสิหวาน ก็เลยอาจสิเรียกว่าหญ้าหวานอิสราเอลเนาะ พูดนะ กว่าเพิ่น อันนี้คือท่อนพันธุ์แค่ ท่อนเดียวนะครับเสียบลงไปในดิน ให้ โผล่ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เวลาเขาแตกออกมาเขาจะได้ ได้ลำต้นลักษณะแบบนี้นะครับหลายนอนะครับแตกออกมา นี่ครับคือท่อนเดียว ตอนแรกก็ขึ้นมาหน่อเดียวนะครับ ต่อมาต่อมาก็แตกออกมาเรื่อยๆนะครับนี่คือยังบ่ได้ตัดจักเทื่อนะครับ ลักษณะของหญ้าหวานอิสราเอล ผู้ใดอยากปลูกเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ลำต้นเขาจะเป็นลักษณะนี้บ่สูงนะครับ บ่สูงบ่คือหญ้าเนเปียเนาะ แต่ว่าหญ้าหวานอิสราเอลนี่ดีอย่างหนึ่งคือ เวลาเราเอาไปให้งัวให้ควายก็บ่ต้อง ไปสับไป บดนะครับตัดเอาไปให้กินสดๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ต้นเขาเป็นลักษณะแบบนี้ แตกกอดีครับ แตกกอดี ลำต้นอ่อนอวบนะครับ เป็นหญ้าที่ บ่สูง ดีที่บ่ได้สับนะครับเวลาเราเอาไปให้งัวให้ควายนะครับ ครับคลิปนี้ผมก็เป็นการแนะนำหญ้าหวานอิสราเอลเนาะครับ ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ